สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านก็อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ซึ่งสำหรับสาวกนะครับมอเตอร์ไซค์จากค่ายอิตาลีเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีว่าได้มีการเปลี่ยนถ่ายมือนะครับจากทาง Ducati Thailand เจ้าเดิมนะครับโดยทาง Ducatisti ครับมาเป็นเจ้าใหม่นะครับทาง Audi Thailand ที่ตั้งชื่อว่า Motore Italiano นะครับและตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ที่โชว์รูมที่เป็นเรียกว่า flagship store ของเขานะครับอยู่บนถนนร่มเกล้าครับคือเข้ามอเตอร์เวย์มาแล้วก็เลี้ยวมาเพียงนิดเดียวครับถึงเลย ซึ่งตอนนี้ผมต้องเรียนชี้แจงก่อนว่า ณเวลานี้นะครับคือทางโชว์รูมของเขาเนี่ยอาจจะยังทำไม่เสร็จดีครับแต่ผมจะพามาดูคร่าวๆกันก่อนครับว่าในโชว์รูมที่ร่มเกล้าเนี่ยมีรถอะไรวางอยู่บ้างมีรถใหม่หรือไม่นะครับตามผมมาดูกันเลยครับ แล้วก็รุ่นแรกที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยครับก็คือตัว Super Naked ครับอย่าง Street Fighter V โฟร์ S ซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้ทำการรีวิวทดสอบมันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะครับคือต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ ยก ดี เอ็น เอ มาจาก Superbike อย่างตัว Panigale V โฟร์ นั่นเองครับแต่ว่าถอดเป็นโฉมเปลือยออกมานะครับเป็นรถที่ดุดันแล้วก็เป็น Naked สำหรับผมเองผมมองว่าเป็น Naked ที่ขี่สนุกมากที่สุดคันหนึ่งเลยเดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจรับชมรีวิวเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ปุ่มตัว i แล้วก็ทางลิงก์ที่ description ด้านล่างนะครับงั้นเดี๋ยวไล่กันมาดูที่ รถรุ่นต่อไปกันต่อครับ สองคันนี้จะเป็นตัว Hyper Motard นะครับในรหัสของ เก้าห้าศูนย์ ซึ่งคันนี้เนี่ยมันจะเป็นลายพิเศษครับชื่อว่า อาร์ วี อี นะครับจะเห็นว่าเขาจะมี เนี่ยครับลายสติกเกอร์ด้านข้างครับที่ตัดเป็นโทนสี แดงดำแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยปกติ เบาะของดูคาติส่วนใหญ่มันจะเป็นสีดำครับซึ่งตัว Hyper อาร์ วี อี คันนี้ครับก็จะตัดขึ้นมาด้วยสีแดงพาดกลางนะครับพร้อมกับโลโก้คำว่าดูคาติให้ด้วยก็ต้องถือว่าดู สปอร์ตนะครับดุดันสมกับสไตล์ที่เขาเป็นรถ supermotard เลยครับ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว Hyper เก้าห้าศูนย์ นะครับที่เป็นรุ่น Standard นั่นเองครับตัว เก้าห้าศูนย์ เนี่ยคือ Base Engine ของเขาก็คือมาจากรหัสของตัว เก้าสามเจ็ด ซี ซี เดิมนั่นแหละครับแต่ว่ามีการปรับปรุงรายละเอียดใหม่เพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็รุ่นถัดมาคือรุ่นเรือธงของเขาครับตัว Superbike Panigale V โฟร์ S นะครับคันนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นรถที่จัดเต็มที่สุดในเรื่องของเทคโนโลยีและความแรงมากที่สุดคันหนึ่งในรถอิตาลีแล้วและผมเองก็ได้ทำการทดสอบไปเมื่อปีที่ผ่านมาครับกับตัว Panigale V ทู แล้วก็ตัว Street Fighter V โฟร์ S เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะแปะลิงก์รีวิวไว้รวมกัน ต่อมาครับ ทางโซนปีกซ้ายของโชว์รูม Ducati ก็จะเหลืออีก สอง คันที่ตอนนี้display อยู่ ก็คือตัวรุ่น Panigale V ทู ซึ่งเป็นรถซูเปอร์สปอร์ตน้องรองของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นสีปีล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะเห็นได้ว่าเน้นที่สีขาวแล้วก็ตัดด้วยสีแดงครับ บริเวณช่วงกรอบไฟหน้าแล้วก็ตัวล้ออลลอยนะครับ ก็ตัดเป็นสีแดงขึ้นมา อันนี้เป็นของลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ตัวนี้ก็คือตัว V ทู ซึ่งแน่นอนครับ เป็นสีแดงล้วนทั้งคันนะครับ ตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวออกมาเลย แล้วก็มาทางฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็นโซนของ Accessory อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกหมวกนะครับ เสื้อหมวกกันน็อกล้อแต่งนะครับ รวมไปถึงอย่างเงี้ยแก้วกาแฟพวงกุญแจต่างๆ ก็จะมีให้สาวก Ducatista นะครับ สามารถมาเลือกช็อปกันได้ เช่นเดียวกับด้านนู้นที่เน้นหนักในเรื่องของ riding gear ไม่ว่าจะเป็น racing suit นะครับถุงมือหนังครับ แล้วก็แจ็คเก็ตต่างๆ ไล่ต่อมาที่โซนตรงกลางโชว์รูมชั้น สอง ของเขาตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นโมเดลไฮไลท์ของเขาอยู่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็คือตัว StreetFighter V โฟร์ S ตามที่ผมได้กล่าวไปตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นคลิปนะครับ ไล่ถัดมา สอง คันนี้เป็น Power Cruiser เรือธงครับ ซึ่งผมเองก็ได้รีวิวไปทั้ง สอง รุ่นแล้ว อย่างตัว หนึ่งสองหกศูนย์ S นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมได้มีโอกาสไปทดสอบที่มาลากาเมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจก็จะแปะลิงก์รีวิวไว้ที่ด้านล่างเช่นเดิมครับ อันนี้ก็คือตัว X Diavel S นะครับ คือตัวของ Diavel เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็น Power Cruiser คือลักษณะท่านั่งของเขาครับ คือเขาจะวางลักษณะของ Mid Control นะครับ ให้เพื่อนๆดูตำแหน่งพักเท้ากันนิดนึง เห็นไหมครับ Mid Control ก็คือวางลงมากลางลำตัวนะครับ ขาจะไม่เหยียดไปด้านหน้า ซึ่งในตัวของ X เนี่ยครับ XDiavel S เนี่ยเขาจะค่อนไปละทาง forward control เห็นไหมฮะไม่ได้วางลงตรงกลาง ก็จะเป็นลักษณะแบบในสไตล์ของ American Cruiser นั่นเองครับผมสองคันนี้ก็ยังเป็นตระกูลของ Hyper เช่นเดิมนะครับ ก็คือตัว เก้าห้าศูนย์ แล้วก็ตัว เก้าห้าศูนย์ อาร์ วี อี ซึ่งเมื่อกี้ผมลืมอธิบายไปอีกสักนิดนึงครับ คือ เก้าห้าศูนย์ คันนี้เป็นรุ่น Standard นะครับ ตัว อาร์ วี อี เนี่ยจริงๆมันก็คือรุ่น Standard แต่ว่ามีการทำสีเพิ่มเติมใช่ไหมครับ แล้วก็มีการปรับเพิ่มออปชันด้วยฮะ อย่างเช่นในส่วนของตัว Quick Shifter ให้มานะครับ แล้วก็แน่นอนว่าราคาเนี่ยเขาก็จะเพิ่มขึ้นมาจากตัว เก้าห้าศูนย์ Standard อีกประมาณหนึ่งครับ แต่รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่ค่อมกลางระหว่างตัว S นะครับ เพราะตัว S เนี่ยมันจะเป็น High Spec มากกว่า คือปั๊มเนี่ยจะเป็นปั๊มตัวของ เอ็ม ห้าสิบ แล้วก็โช้คจะเป็น Öhlins แต่ตัวเนี้ยเอาง่ายๆมันคือ Standard ที่เพิ่ม Quick Shift แล้วก็เป็นลายพิเศษนั่นเอง แล้วก็ถัดมาทางฝั่งนี้ฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโซน Accessory ให้สาวก Ducatista นะครับ สามารถเลือกช้อปปิ้งกันได้ครับ ทั้งในส่วนเสื้อผ้าหมวกต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น แนวสไตล์แบบแฟชั่น แล้วก็มีโซน Riding Gear อีกด้วย และอันนี้เป็นโซนสุดท้ายครับ ก็คือรถ Adventure Bike ของทางค่ายนะครับ ตระกูลของ Multistrada ซึ่งไฮไลท์ของเขาคือเขาได้เปิดตัวใหม่ครับ รุ่น วี โฟร์ นะครับ ตรงกลาง เดี๋ยวไปดูด้านนั้นดีกว่า อ่า นี่นะครับ Multistrada วี โฟร์ เอส นะครับ รุ่น Top Spec ของเขาที่มีจำหน่ายนะตอนนี้นะ คือตัว Multistrada เดิมอะครับ เขาจะมีรูปลักษณ์หน้าตาในสไตล์ของตัว เก้าห้าศูนย์ ที่เป็นเครื่อง L-Twin อยู่ ตัวนี้ปรับครับเป็นเครื่องยนต์บล็อก V แล้ว เราก็จะเห็นได้จากทั้งรุ่น Street Fighter แล้วก็ตัว Panigale วี โฟร์ นะครับ ว่าทาง Ducati เนี่ยเขาหันมาใช้เป็นเครื่อง สี่ สูบบล็อก V เป็นที่เรียบร้อย หน้าตาเขาหลายคนอาจจะมองว่ามันดูหน้าหวานขึ้นแต่ในส่วนตัวของผมผมมองว่ามันก็ค่อนข้างสวยงามมากพอสมควรนะครับ คือมันดูทันยุคทันสมัยขึ้นแล้วนอกจากนั้นเนี่ย ตัวล้ออัลลอยของเขาเนี่ยครับเขาก็ได้มีการปรับในเรื่องของ sizing ด้วย คือถ้าเป็นตัว วี โฟร์ วี โฟร์ เอส ที่เป็นเครื่อง L-Twin อยู่เนี่ยมันจะเป็นล้อหน้าหลังไซส์เท่ากันนะครับ คือ สิบเจ็ด นิ้ว แต่ตัวเนี้ยคือล้อหน้าจะใหญ่กว่าฮะเป็น สิบเก้า แล้วก็ล้อหลัง สิบเจ็ด เดี๋ยวเอาเป็นว่าเจาะสเปครายละเอียดของตัว Multi วี โฟร์ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ให้น้องจอนมาเป็นคนอธิบายเพิ่มเติมอีกทีครับ และอยู่กันที่โซนสุดท้ายนะครับ ก็เป็นโซนของ Scrambler Ducati ครับ แน่นอนว่าเป็นตระกูล Scrambler ทั้งหมดเลยที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เนี่ย มันจะเป็นช่วงพิกัด แปดร้อย นะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของเขาก็คือว่าเขาทำราคา Ducati รุ่นเริ่มต้นได้ถูกลงกว่าเดิมครับ ก็คือตัว Icon Dark ทางด้านหลังนะครับ ที่เป็นสีดำ ราคาเดิมเนี่ยมันจะอยู่ช่วง สามแสน ปลายๆครับ แต่ว่าตอนเนี้ยทำราคาใหม่นะครับ ทาง Motore Italiano เนี่ยไปคุยกับทางเอเชียแปซิฟิกมาครับว่าราคาเริ่มต้นเหลือเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ ถูกลงไปร่วมๆ ห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Ducati รุ่นเริ่มต้น แล้วนอกจากนั้นก็จะมีอย่างคันนี้ครับ ที่จะเหมาะกับทางฝุ่นครับ เป็นสาย Enduro ก็คือตัว Scrambler Desert Sledge นะฮะ อันนี้ก็ จะเป็นตัวไอคอน สีเหลืองอ่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัว สไตล์เริ่มต้นของ Scrambler อีกเหมือนกันนะครับผม และถัดมานะครับตัวนี้ Night Shift ครับ ซึ่งเขาจะตกแต่งมาในสไตล์โทนของที่เป็นคาเฟ่นะครับ อย่างกระจกปลายแฮนด์แล้วก็แฮนด์อันนี้เป็นแฮนด์ fat bar แบบทรงหมอบหน่อยครับ โอเคครับสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามา service นะครับที่ Ducati Thailand ร่มเกล้าแห่งนี้ครับ เมื่อคุณขับรถเข้ามาตามทางนะครับ ก็ตรงมาเรื่อยๆ ก็จะพบกับโซนที่เรียกว่า reception ครับก็สามารถ drop รถไว้ทางด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ครับมารับเรื่องดูแล แล้วก็จะเข็นรถเข้าไปที่ bay ข้างในนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบตรวจเช็คครับว่าจะต้องมีการประเมิน service ส่วนไหนอะไรบ้างนะครับ และหลังจากนั้นถ้าจะต้องขึ้นไปที่ service ใหญ่ทางด้านบนครับ ก็จะ นำรถขึ้นไปที่ลิฟต์ทางด้านข้างนะครับ เพื่อส่งขึ้นไปยังโซน service ใหญ่ทางด้านบนอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ แล้วก็ออกมาจากลิฟต์นะครับ จากโซน reception ทางด้านหนึ่งครับ โซน service ของเขาครับ ก็คือจะอยู่ที่ชั้นสองนะฮะซึ่งจะมีทั้งสิ้นนะครับ รองรับได้ เจ็ด bay ด้วยกันณตอนนี้ครับก็เพื่อนๆเห็นอยู่เลยครับว่ากำลัง service รถกันอยู่บางส่วนนะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งก็คือวันนี้วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามารับบริการได้เลยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับผม โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการพาทัวร์ showroom Ducati Thailand แห่งใหม่ที่ถนนร่มเกล้าแห่งนี้ครับ เดี๋ยวสำหรับในคลิปต่อไปนะครับ ทางผมเนี่ยก็จะได้สัมภาษณ์ Exclusive กับทางพี่ดอมเหตระกูลนะครับ ที่เป็นกรรมการบริหารของโมโตเรียอิตาลีโนครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ รอติดตามกันด้วยทาง YouTube Channel MotoRival นี้ครับ ฝากกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ นอกจากนี้ตัว facebook dot com slash motorival ฝากเข้าไปกดไลค์ติดตามไว้เป็นแบบ See First นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ แบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival และทีมงานก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ